สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาเจอผมครับต้าเหมือนเดิมนะครับในรายการต้ากับตูนรายการที่จะมาพูดแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นระดับไหนนะครับจะเป็นทีมชาติจะเป็นไทยลีกหนึ่ง สอง สามหรือเป็นฟุตซอลถ้ามีประเด็นน่าสนใจเราเจอกันทางช่องทางนี้เป็นประจำนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีฟุตบอลลงแข่งหนึ่งคู่นะครับวันศุกร์นะครับในไทยลีกหนึ่งเนี่ยในเวลา สิบเก้านาฬิกาก็จะมามาวิเคราะห์ให้ฟังกันตรงนี้นิดหน่อยนะครับโดยวันนี้ต้องบอกว่าพีทีประจวบครับทีมอันดับสิบสองครับจะเปิดบ้านเจอทางราชบุรีมิตรผลทีมอันดับสี่ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางพีทีประจวบเอาชนะราชบุรีหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับพีทีประจวบชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้หนองบัวพิชยะสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางราชบุรีชนะสองเสมอสามไม่มีแพ้เลยครับเกมล่าสุดเสมอการท่าเรือมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับพีทีประจวบวันนี้จะมีทางอาริสซาดิโฟวิชในแนวรับครับตรงกลางประสิทธิ์จันทุมหน้าเป้าจะเป็นทางณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับส่วนทางราชบุรีข้างหลังราฟาเอลยานเซ่นครับตรงกลางจักรพันธ์แก้วพรหมปั้นเกมนะครับเป็น playmaker หน้าเป้าจะเป็นทางแดนเลครับก็ต้องว่าพีทีประจวบ drop ลงไปชัดเจนนะครับในลีกห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะแค่เกมเดียววันนี้ตัวหลักก็หายไปถึงสองคนทั้งทางซามูเอลโรชารวมถึงทางเดนิสวิลานูเอวาก็ไม่ได้ลงสนามส่งผลกระทบใหญ่ต่อทีมแน่นอนครับต้องมาเจอกับราชบุรีที่มาเรียบๆแต่ว่าพวกเขาไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดๆนะครับแม้ว่าจะหนักเสมอไปหน่อยแต่ว่าเกรดบอลต้องบอกดีกว่าทางพีทีประจวบชัดเจนแม้ว่าจะมาเยือนแต่ผมมองว่าวันนี้ราชบุรีมีโอกาสที่ดีกว่ามากกว่าครับผมมองว่าราชบุรีจะบุกมาชนะทางพีทีประจวบได้เลยถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับลุ้นฟุตบอลมันๆนะครับอย่าลืมไปกดตามลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของพวกเราด้วยนะครับเพื่อจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของพวกเราหรือจะไปที่ไลน์แอด toon united ก็ได้นะครับมีความสนุกรอคุณอยู่ตรงนั้นทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมนะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ